คำถามยอดฮิต ขอโชคจากหลวงพ่อกวยชุตินทโลต้องทำยังไง มาฟังจากประสบการณ์จริงในเรื่องนี้ แล้วคุณจะรู้วิธีการขอโชค ขอลาภจากหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงนะจากพี่ท่านหนึ่งนะที่ได้ส่งมาทางเพจนะของผมนะแล้วก็ส่งมาทาง Facebook ส่วนตัวของผมเลยนะส่วนใครอยากจะส่งประสบการณ์มาให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรา สามารถส่งมาได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผม ชื่อว่าภูผาเพชรทอง ประสบการณ์เนี่ยผมบอกเลยว่าหลายๆคนนะฟังแล้วว้าวมาก เพราะคำถามที่ผมเจอตลอดมาเรื่อยๆนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะพี่ขอโชคจากหลวงพ่อกวยชุตินทโลทำยังไง น้องขอโชคจากหลวงพ่อกวยชุตินทโลทำยังไง อยากจะมีโชคเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะช่วงนี้นะครับนะโอ้โหนะค่อนข้างแย่นะการเงินนะอยากจะมีโชคนะสักก้อนหนึ่งเข้ามาในชีวิตจะต้องทำยังไง มาฟังประสบการณ์นี้เป็นแนวทางแล้วกันนะเพราะประสบการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะกับพี่ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าพี่อ้นนะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะได้ส่งเรื่องราวของเขานะมาอยากเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็ขอขอบคุณนะครับนะพี่อ้นปทุมธานีนะที่ได้ส่งเรื่องราวนี้นะเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลไปพร้อมกับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณกับภูผาเพชรทอง เรื่องราวของพี่อ้นเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากถ้าคุณฟังยอดเงินนะที่พี่อ้นได้จากการขอพรหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะแล้วบอกเลยว่าจะว้าวมาก พี่อ้นบอกว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่สองพฤษภานะนะพี่อ้นเขาก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บนะพี่อ้นเขาก็ไปจุดธูปนะบอกกล่าวหลวงพ่อกวยชุตินทโลเลยนะต่อหน้ารูปหล่อนะขนาดเอ่อตั้งหน้ารถนะรุ่นฉลองเรือนไทยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะที่พี่เขาบูชาอยู่แล้วก็รูปกายทิพย์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะพี่อ้นก็จุดธูปนะบอกกล่าวหลวงพ่อนะว่าวันนี้นะเป็นวันหวยออกนะวันนี้ลูกได้ซื้อหวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากจะขอบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะช่วยดลจิตดลใจนะครับนะกองสลากนะให้ออกเลขนะตามที่ลูกซื้อไปนั่นก็คือหกสี่สองนะครับนะเพราะว่าลูกเนี่ยไม่มีเงินทองไม่ได้ร่ำรวยเหมือนอย่างคนอื่นเขานะช่วงนี้ชีวิตก็ลำบากอยู่อยากจะขอโชคขอลาภจากหลวงพ่อขอหลวงพ่อนะช่วยดลบันดาลให้ลูกได้โชคได้ลาภมาสักก้อนหนึ่งเถิดนะแล้วก็ถ้าเกิดว่านะครั้งนี้นะลูกถูกหวยลูกจะเดินทางไปที่วัดโดยนะจะนำเงินนะลิตโพนะพวงมาลัยและก็ขนมจีนนะไปถวายให้กับหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่วัดเลยนะครับนะพี่อ้นเขาก็ใช้ชีวิตไปนะพอช่วงเช้าเนาะก็ใช้ชีวิตไปตามปกตินะในใจก็รู้สึกตื่นเต้นนะรอคอยนะวันเวลาที่หวยจะออกนะผลปรากฏว่านะพอหวยออกมานะพี่อ้นบอกว่าเต็มข้อเลยนะซัดเต็มข้อเลยงานนี้นะครับนะออกมาตรงๆเลยหก สี่สอง นะทำให้พี่อ้นนะโชคดีนะกับการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ได้เงินรางวัลจากการเสี่ยงโชคมาเกือบหนึ่งล้านบาท โอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงนะพี่ๆนะเงินรางวัลในการเสี่ยงโชคครั้งนี้นะพี่ฟังดีๆนะเกือบหนึ่งล้านบาทนี่คือประสบการณ์จริงเลยนะที่พี่เขาเจอมาแล้วยังมีเบอร์ทองอีกนะพี่เขาบอกว่าได้ทองมาอีกหลายเส้นเลยนะเขาเชื่อเลยในบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลและพี่เขาเชื่อเลยว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองลูกศิษย์ตลอดเวลานะและหลวงพ่อเนี่ยท่านรู้นะว่าลูกศิษย์คนไหนเป็นยังไงลูกศิษย์คนไหนกำลังลำบากอยู่นะหลวงพ่อก็มาช่วยดลบันดาลนะให้พี่เขานะได้มีเงินก้อนโตนะครับนะไปใช้จ่ายในชีวิตไปหมุนเวียนในชีวิตทำให้ชีวิตพี่เขาดีขึ้นนะพี่เขาบอกว่าศรัทธาหลวงพ่อกวยชุตินทโลเป็นอย่างมากและที่คอพี่เขาอ่ะในวันนั้นอ่ะพี่เขาก็ห้อยเหรียญโล่หลังหนุมานปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นในตำนานนะของวัตถุมงคลย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลเท่ากับเรื่องนี้มีวัตถุมงคลทั้งหมดสามรุ่นรุ่นที่หนึ่งก็คือนะรูปหล่อขนาดตั้งหน้ารถนะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามรุ่นฉลองเงินไทยนะรูปปีห้าแปดนะครับนะรูปกายทิพย์นะที่เราเรียกกันว่ารูปกายทิพย์นะครับนะหนึ่งนะที่พี่เขาไปขอพรนะแล้วก็สองคือนะเหรียญที่พี่เขาห้อยคอก็คือเหรียญโล่หลังหนุมานปีห้าสิบสอง นะนี่คือสามวัตถุมงคลนะที่พี่มีความเกี่ยวข้องกับพี่เขาในวันนั้นที่ทำให้พี่เขานะมีโชคมีลาภนะแล้วก็ได้เงินมาเกือบหนึ่งล้านบาทนะแต่หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีรุ่นเหล่านี้ล่ะเราจะสามารถทำได้ไหมทำได้เช่นเดียวกันครับพี่ไม่ว่าพี่จะมีวัตถุมงคลรุ่นไหนของหลวงพ่อกวยชุตินทโลก็แล้วแต่พี่ๆก็สามารถทำตามในรูปแบบที่พี่อ้นเนี่ยทำได้นะครับนะเอาไว้เป็นแนวทางด้วยไว้เป็นประสบการณ์จริงที่มาแชร์ให้ฟังด้วยนะว่าหลวงพ่อเนี่ยดลบันดาลโชคลาภให้กับศิษยานุศิษย์นะที่ศรัทธานะครับนะในตัวหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะแล้วก็เป็นแนวทางนะสำหรับเอ่อหลายๆคนนะครับนะที่เคยสอบถามเข้ามาจริงๆอ่ะมีหลายวิธีการนะในการขอพรหรือว่าขอโชคขอลาภถ้าเราพูดตรงๆก็คือขอหวยจากหลวงพ่อเนี่ยนะจริงๆมีหลายวิธีการนะทำแบบพี่อ้นนะครับนะก็คือการจุดธูปบอกกล่าวหลวงพ่อเลยก็ขอให้หลวงพ่อดลบันดาลให้ลูกถูกหวยหรือนะเราจะถวายลิตรโพให้กับท่านแล้วก็ดูใต้ฝาลิตรโพนะว่ามีเลขอะไรเขาก็จะนำเลขตรงนั้นนะไปซื้อนะไม่ว่าจะถวายที่บ้านก็ดีหรือจะไปถวายที่วัดก็ดีนะเขาก็จะนิยมนะความนิยมเนี่ยจะมีสองแบบหลักๆนะแล้วก็อีกหนึ่งแบบก็คือนะอธิษฐานขอพรหลวงพ่อนะก่อนวันหวยออกนะก็คืออธิษฐานประมาณช่วงวันที่สิบสี่ สิบห้านะบางทีบางคนหลวงพ่อก็ไปเข้าฝันนะไปบอกไปบอกใบ้นะหลายๆคนเขาตีเป็นหวยเป็นเลขกันออกมานะครับนะนี่คือเป็นแนวทางที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามา ว่าวิธีการขอโชคขอลาภหลวงพ่อกวยเนี่ยทำยังไงเนี่ยสามวิธีหลักที่ผมเคยทำประสบการณ์มานะก็คือหนึ่งจุดธูปบอกหลวงพ่อเลยนะเราก็ไปซื้อตามที่เราอยากจะซื้อนะสองคือดูจากใต้ฝาลิโพแล้วก็สามคือมาจากความฝันนะที่ได้นิมิตเห็นหลวงพ่อบ้างนะที่ได้นิมิตเห็นตัวตัวเลขนะหลังจากที่เอ่อได้จุดธูปบอกกล่าวหลวงพ่อกวยชุตินทโลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็เป็นวิธีการนะสามวิธีหลักๆนะที่เอ่อศิษยานุศิษย์นะหลวงพ่อกวยนะคนที่ชอบขอโชคขอลาภนะจากประสบการณ์จริงที่ผมได้รวบรวมมาให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังนะสำหรับใครที่อยากรู้นะก็จะได้เอาไว้เป็นแนวทางละกันนะครับ นะอันนะก็นี่ก็คือเป็นประสบการณ์จริงนะที่เกิดขึ้นนะก็ขอขอบคุณนะพี่อ้นนะเจ้าของประสบการณ์อีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านด้วยนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณมานะหรือว่านะพี่ๆน้องๆท่านใหม่ที่เพิ่งมานะดูคลิปวิดีโอของเรานะก็อย่าลืมนะกดติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณไว้เราจะมีคลิปวิดีโอนะอัปเดตให้ฟังกันอยู่เรื่อยๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ